วิดีโอนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นเรื่องของความเต็มใจยินดีล้วนๆ มันเป็นอย่างนี้ครับผมจะอธิบายเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งผมเรียกว่าเป็นส่วนที่อธิบายได้ ส่วนอีกการหนึ่งผมจะ พูดว่ามันเป็นส่วนที่ไม่ต้องอธิบาย มันเหมือนกับ เรารู้หลักการว่าคนเราเนี่ย การที่เรามาคุยกันเพื่อมีความมุ่งหมายร่วมกันมีเป้าหมายร่วมกันเป็นพลังเป้าหมายร่วมอันนี้ อธิบายได้ต้องอธิบายว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างซึ่ง เรามาคุยกันได้เข้าใจนะครับส่วนที่ไม่ต้องอธิบายคืออะไรครับก็คือการที่เราไปทำจริงๆไปคุยกันจริงๆจนเกิด เราพยักหน้าร่วมกันมีเป้าหมายร่วมกัน การที่เรารู้ว่าเอ้ย เราไม่จำเป็นที่ต้อง ทำร้ายกันฟาดฟันชั้นเชิงละเราจริงใจต่อกัน แล้วไปร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีร่วมกันจนพลังและโมเมนตัมของการสร้างสรรค์เนี่ยมันเพิ่มยิ่งขึ้น นี่คือส่วนที่ไม่ต้องอธิบายมันเหมือนกับ เราอธิบายได้ว่าคนเราจะไปทำกายใจในขั้นต้นยังไงไปละนิวรณ์ยังไงไปสนใจใส่ใจสนใจใส่ใจพิเศษ วิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาเอกัคตาให้เกิดฌานยังไงเราอธิบายได้แต่ส่วนที่ไม่ต้องอธิบายก็คือคนที่ไปทำจริงทำบ่อยๆไม่ยอมนะครับแล้วจนเกิดขึ้นจริง อันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอธิบาย ผมกำลังจะชวนพวกเราลองนึกถึงคุณค่า ของสองแบบนี้นะครับจากวิดีโอทั้งหมดนั่นแหละผมก็อาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดอย่างเช่นนะผมบอกว่าคนเราเนี่ยสำคัญที่สุด อย่าไปยอมนะไปค้นหาให้เจอ สิ่งที่มันเป็น คำตอบของชีวิตเป็นเป้าหมายเป็นสิ่งที่เราจะทำอ่ะ ไปนิยามเองนะครับ ไปค้นให้เจอซึ่งทางหนึ่งของการค้นเจอก็คือการที่เราแทรก ห้วงเวลาดีๆเข้ามาในชีวิต เราจะได้เจอง่ายขึ้น พอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปทำบ่อยๆนะครับ ส่วนที่อธิบายก็คือไปเจอยังไงไปหาคำตอบยังไงนะครับจนเจอเสร็จปุ๊บแล้วไปทำบ่อยๆมันคืออะไรครับ มันคือการที่เราฉวยโอกาส ทำมันเหมือนกับเด็กที่บอกว่าคือ สิ่งที่อธิบายก็คือเฮ้ยเราเจอของดีในชีวิตเราเจอเป้าหมายของชีวิตเรารู้ว่าเราจะเป็นอะไรพวกนี้คืออธิบาย แต่ส่วนที่ไม่ต้องอธิบายก็คือคนที่เจอแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ต้องอธิบายก็ผมรู้แล้วผมจะเป็นหมอ ก็ผมรู้แล้วผมจะเป็นไอ้เนี่ยแต่ส่วนที่ต้องอธิบายอีกก็คือเอ้ย คุณต้องฉวยโอกาส ที่จะไปทำมันที่จะไปทำเพื่อมันบ่อยๆในสิ่งนั้นแหละนะครับ แต่สำหรับผมผมก็จริงๆนะครับ คำตอบก็คือชีวิต ที่เราเกิดมาบนโลกเราจะใช้ชีวิต แบบใดก็ได้ แต่การที่เราได้ใช้ชีวิตท่ามกลางคนที่คุยกัน จนเกิด พลังและโมเมนตัมของการคุยแบบดีๆ จนเกิดสภาพของการที่เราร่วมฉวยโอกาส ทำเพื่อเราอ่ะ คนเห็นแก่ตัวครับธรรมชาติครับแต่เรารู้ว่าทำเพื่อเราเนี่ย มันดีกว่า เพราะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ แบบที่เกิดขึ้นมันไม่ต้องอธิบายอ่ะ มันคือ พลังเสริมพลังด้วย มันเหมือนกับ เราจะให้ลูกเราเรียนตั้งใจเรียน จำได้สอบได้ไปสอบแข่งขันได้ก็ได้ หรือเราจะสนุกร่วมกัน ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งมันเป็นอย่างนี้ครับที่ผมบอกว่ามันมีอยู่3อย่าง ไปตีให้แตกคือมั่นคงดี อีกอันนึงก็คืออ่านขาดได้ดีไปอ่านให้ขาดไปดูให้ กระจ่างเลย เราจะเลือกอยู่แล้วนี่ถูกไหมครับชีวิตเราแล้วการที่เราไปเคยทำได้เคยทำถึงเคยถึงผล ตัวแรกนะครับมั่นคงดีคืออะไรตอนนี้เลย ที่เราจะรู้สึกผ่อนคลายสบายไม่ยึดติดถือมั่นใจเย็นๆทำไอ้ตัวใจเย็นๆเนี่ยแบบอธิบายก็คือทำใจเย็นๆไปทำนะครับทำยังไงก็ว่าไป แต่ผลที่เกิดขึ้นจริงๆคือความใจเย็นความนิ่ง ความลึก ความมั่นคงเนี่ยมันก่อเกิดขึ้นแล้วจริงๆคือถ้าอธิบายเนี่ยอธิบายเป็นทฤษฎีเยอะแยะไปกาข้อสอบได้เลย แต่พอมันเกิดขึ้นจริง จุดแตกต่างก็คือคนที่ ยอมทำจนมันเกิดขึ้นมันเหมือนกับดูแลรักษาสุขภาพเราเขียนยังไงก็ได้จะทานอาหารยังไงจะออกกำลังกายยังไงแต่คนที่ไปทำจริงๆ จนมันทำได้อะ ทำจริงๆจนมันติดการกินแบบนั้นการออกกำลังกายแบบนั้นแน่นอนรู้สึกดีอะไรก็ว่ากันไปเติมเข้าไปนะครับ จนร่างกายเราแข็งแรงจริงๆแล้วเราติดนิสัย ติดวิถีชีวิต ในแบบที่จะมีร่างกายที่ดีจริงๆ โอ้โห ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เหมือนคุยกันเนาะ อยากให้ไปให้ถึงคือความฝันลึกๆก็คือฝันอยากเจอทีมที่มานั่งคุยกันจริงๆ จนเกิดการคุยกันขึ้นมาจริงๆจนคุ้นเคยกับการคุยกัน การที่ คนแบบไม่คุ้นเคยกับการคุยกันอ่ะพี่เข้าใจไหมกับคนที่คุ้นเคยกับการคุยกันแล้วอ่ะ มันคือทฤษฎีและการปฏิบัติ ที่สอดคล้องกันไป แล้วก็การปฏิบัติจนมันถึงด้วยอ่ะ นะครับ อย่างตัวที่ว่าเป็นการอ่านให้ขาดพออ่านขาดแล้วเนี่ย คนเราคือจุดเริ่มต้นสำคัญที่สุดคือความจริงใจ กลเกมในโลกชั้นเชิงของคนในโลกใบนี้มันเยอะ นะครับแต่ทุกอย่างถ้าสตาร์ทที่ความจริงใจทำให้ความจริงใจมันเกิดขึ้นจริง นะครับความจริงใจอธิบายได้หมดเลยแต่พอคนมันจริงใจต่อกันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย มัน มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ อย่างไอการเคยถึงผลหัวใจสำคัญของมันก็คืออยู่ในเกมดีดีกับการอยู่ในเกมดีก็คือสนุก เราทำให้เป็นเรื่องสนุก อย่างที่ผมบอกไปว่าครอบครัวของเรากลุ่มของเราเนี่ย เราไปถึงจุดที่เราจะเกิดความสนุกเกิดความรู้สึกดีร่วมกันจริงๆอยู่ในเกมดีดีกับการอยู่ในเกมดีร่วมกันของพวกเรามันคือทำให้ เคยถึงผลเคยทำได้เคยเจาะลึกเคยลึกซึ้ง ฝันนะผมยอมรับว่าผมฝันนะ ว่า จะมีสิทธิ์ได้เจอเพราะอะไรครับ คนที่ไปทำจริงอ่ะจะติดใจ มันต้องย้อนกลับไปอีกยิ่งเล่นยิ่งเก่ง พลังเสริมพลังการฉวยโอกาส ที่จะเติมพลังดีเติมความคุ้นเคยเติมการ รู้สึกดีรู้ดีทำได้ดียิ่งขึ้น กับสิ่งที่เราทำนั่นแหละ ฉวยโอกาสที่จะไม่ปล่อยให้ความทุกข์แทรกเข้ามาเพราะว่าหัวใจของมันคือความมั่นคงใช่ไหม คนที่แบบว่าด่าเนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยไปเรื่อยอ่ะ เราไม่ปล่อยให้มันแทรกเข้ามาง่ายๆ คือเราอาจจะยังไม่ต้องสำเร็จแต่เรารู้สึกไปก่อนว่า มันจะสำเร็จเติมเข้าไปในจุด มันเหมือนเมล็ดพันธุ์อะ เมล็ดพันธุ์มันเล็กนิดเดียวนะ แต่เมล็ดพันธุ์ของบางอันเนี่ยมันเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ความเป็นจริงมันเล็กนิดเดียวแปลว่าอะไรครับ ชีวิตเราเนี่ย เราต้องภูมิใจ กับ ตอนนี้ของชีวิต โอเคไหมครับภูมิใจให้ได้ใครบอกว่าเอ็งยังเท่านี้เอ็งจะภูมิใจได้ไงอันนี้ผมว่า ผมไม่รับสารนี้พี่ก็จะไม่ยกตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่างผมไม่ได้นึกถึงแล้วแหละ นะครับแต่มันต้องยืนยันเหมือนเดิมว่า ผมเป็นสัตว์สังคมอ่ะไม่ได้มีความสามารถรอบด้านไม่ได้เก่งไปซะทั้งหมด การที่เรามาผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย การที่เรามาเปิดรับมาเชียร์กัน เพื่อส่งเสริมกันให้เข้าถึงคุณค่าคุณภาพเชิงลึกทักษะฝีมือเชิงลึก นะครับผมว่า มันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ในการ ฉลาดเป็นทีมที่ดี ก็เลยมาบอกไว้ในวิดีโอนี้เผื่อไปลองนะครับ มันคือการคุยสนุก มันคือการฉวยโอกาสที่จะทำอยู่ตลอด เติมทั้งแน่นอนมันคือพลังมันคือความรู้ และการทำได้ แน่นอน ต้องเติมคำว่าการเจริญ ชุมชนกลุ่มของพวกเรา ซึ่ง มีทั้งคุณธรรมฉลาดในเรื่องของคุณธรรมฉลาดในเรื่องความสามารถ เราจะตั้งอะไรดีล่ะจนคุณธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้น ในหมู่พวกเราจริงๆเราจะตั้งอะไรตั้งสถานีจะทำยังไงจนความสามารถในการทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพวกเรา นั่นแหละ นะครับ สิ่งที่ต้องอธิบายกับสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายเลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับ โอ้โห อยากให้ลองครับอยากให้ลองจริงๆนะครับ ลองมาทำร่วมกันคือข้อเสียผมคือมันไม่ใช่เจ้าของทฤษฎีไม่ใช่เจ้าของหนังสือหรือไปอ่านมาแล้วโอ๊ยมัน รับประกันได้คือเจอตอนนี้เนี่ย มันก็เจอมันคือพี่เป็นอย่างนี้คือชีวิตผมมันก็ ลอยละล่องไปเรื่อยในสภาพที่เรา ไม่เข้มข้นอ่ะ แล้วมันทำไม่ได้อ่ะ มันเหมือนกับอ่านหนังสือเล่มนึงเป็น ทฤษฎีอย่างดีเลยแล้วก็ ทิ้งไปลืมไป เทียบกับคนไม่ต้องรู้ทฤษฎีเยอะ แต่มี passion กับการเล่นดนตรีร่วมกันน่ะ พลังมันเกิดขึ้นน่ะ สิ่งที่อธิบายได้ก็คือเอ้ยเนี่ยเราจัดงานเนี่ยเราจะจัดงานอย่างนี้นะทุกคนเข้าใจแล้วมานั่งร่วมกันเราสามัคคีกันเราทำงานร่วมกันมาเยอะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยต่างคนต่างคุยแล้วพลังทีมมันเกิดขึ้นจริงๆ ในการกินเลี้ยงนั่นแหละนะครับก็คือเราจะมากินเลี้ยงเนี่ยทุกคนก็มางงๆกัน แต่พอได้คุยกันเสร็จปุ๊บได้คุยกันได้ เล่ากันความรู้สึกจริงๆที่มันเกิดขึ้น มันไม่ต้องอธิบาย พี่เข้าใจไหมเป็นอย่างนั้นนะครับมันคือรสชาติ เราจะฝันหวานกับการมีคู่รักที่ดียังไงก็ได้ แต่คู่รักที่ดี ที่เกิดขึ้นจริงๆที่เราเป็นคู่รักที่ดีต่อกันจริงๆนั่นแหละนะครับไปให้ถึงทีมด้วย นะครับมันเหมือนกับ เราจะคิดยังไงก็ได้ว่าเราจะยกระดับ เราเริ่มไปทดลองคิดค้นพัฒนาเครื่องมือรูปแบบต่างๆเราก็พัฒนาไปเรื่อยแต่ ความเคยพลังและโมเมนตัม ในการยกระดับพัฒนาเครื่องมือของเราเนี่ยมันเพิ่มเรื่อยๆแรกๆอาจจะเป็นการตีเหล็กธรรมดาใช่ไหมแต่ตีเหล็กมันก็มีความแบบ คนตีเหล็กวันเดียวกับคนที่มาตีเหล็กร่วมกันทุกวันปรับจนมี motivate ในการทำงานมีแรงบันดาลใจมีแรงขับเคลื่อนในการทำงานที่ดีร่วมกันน่ะในการตีเหล็กอ่ะ ตีจอบตีเสียมแล้วกัน แต่เราก็ต่อยอดไปตามลำดับไอ้ภาพที่มันเนี่ยอธิบายได้ว่ามันต่อยอดไปตามลำดับแต่ภาพจริงๆที่มันต่อยอดขึ้นไปตามลำดับจนเราพัฒนาเป็นรถเกี่ยวข้าวจนพัฒนาเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นเครื่องบินนะครับ จนพัฒนามันเป็น หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์นะครับเนี่ยเราอธิบายได้ว่ามันเป็นแต่สภาพที่เราอยู่แล้วเป็นจริงๆก็คืออะไรครับ มันมีการปรับแก้ก็เน้นไปที่การเติมพลังดีเข้าไป ลดการบังคับเพราะว่าถ้าบังคับกันมันก็เครียดถูกไหมครับมันก็รู้สึกไม่ดีแล้วเนี่ยเรารู้แล้วเราก็ เติมเต็มของดีเข้าไปในกิจการร่วมกันของพวกเรา คือต้องมาทำจริงอะแหละ นะครับ อันที่ต้องอธิบายเนาะ ของต้องอธิบายเอ้ยเดี๋ยวก็ลืมการต้องอธิบายเนี่ยเราจำได้อยู่แล้วในโรงเรียนสอนเราเยอะมาก แต่สภาพที่ครอบครัวจะมานั่งเล่นดนตรีร่วมกันจนแบบ สนุกสนานแล้วก็อยู่อย่างนั้นน่ะ นะครับเราไม่ต้องไปบอกว่า ลูกเรียนมา เรียนหนังสือถ้าจัดอันดับกันน่ะมี40คนก็มี40ลำดับแหละ มันมีอยู่แล้ว เอาแบบไม่ใช่เทอมเดียวเนาะเอาแบบหลายเทอมเนี่ยคะแนนมันฉีกกันมันต่างกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเทอมเดียววิชาเดียวมันอาจจะต้องมีลำดับเดียวกัน ลองเรียน ไอ้หลายปีอ่ะจัดอันดับได้แน่นอนนะครับจนลำดับหนึ่งจนถึงลำดับสุดท้ายแหละถ้าเรียนหลายปีนะครับมันต้องมีลำดับแต่นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนลำดับสุดท้ายแปลว่าเราต้องเสียใจอ่ะไม่ต้องเสียใจก็เรียนไปแต่ครอบครัวที่มามีกิจการแบบมีความสุขเติมความฉลาดเข้าไปอ่ะ ในสิ่งที่ดีที่จริงที่ใช่ร่วมกันอ่ะคือมันไม่ใช่แค่ทำงานนะมันไม่ใช่แค่เล่นดนตรีร่วมกันนะ แต่มันคือกิจกรรมต่างๆที่เรา เติมของดีเติม passion เติมอะไรเข้าไปแหละผมก็คงไม่พูดซ้ำหรอกเพราะว่ามันมีส่วนที่ต้องอธิบาย ผมเองก็เพิ่งสว่างวันนี้แหละ นะครับมันคือภาพอะ ที่มันต้องไปทำให้เกิดขึ้นจริงๆอะ เพิ่งรู้คือล่องลอยมาทั้งชีวิต ไม่ผิดนะครับถ้าใครจะว่าผมเพราะว่า ผมไม่มีของจริง นะครับมันเหมือนกับ คือ อ่ะยกตัวอย่างถ้าอยู่คนเดียว คุณอยากเจริญฌานก็ตามหลักการก็ว่าไปแต่กว่าคุณจะเจริญฌานได้จริงๆอ่ะ มันก็ต้องใช้ระยะเวลา สักนิดนึงแล้วไปทำจริงมันพัฒนาจริงอ่ะ นะครับก็เหมือนกันอ่ะ ถ้ามีทีมมาแล้วมาคุยกันจริงแต่ถ้าทีมรู้สึกว่าไม่คุยอ่ะเจอหน้ากันทักกันเฉยๆมันก็ไปเฉยๆแต่ทีมบอกว่าเฮ้ยเราจะมาติดเครื่อง องคาพยพของเรานี่แหละไปด้วยกันมันมีอะไรบ้างมา ก็ทั้งชีวิตอ่ะ สิ่งที่เราจะฝากชีวิตไว้ที่จะทำเต็มที่ทีมแบบไหนล่ะ ที่เราจะทำนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่เคยสัมผัสก็ได้ รสชาติที่ดีกว่าในหนังในละคร มันคืออะไรนะครับ รสชาติที่ดีกว่าที่เป็นมาคืออะไรมันก็เนี่ย ต้องอธิบายมันอธิบายกันได้กับที่มันไม่จำเป็นต้องอธิบายแล้วมันอธิบายไม่ได้ทั้งหมดอ่ะ เพราะมันเกิดขึ้นจริง นะครับมันคือสภาพ การดำเนินชีวิตรูปแบบใหม่ด้วยซึ่งแล้วดามทำไมไม่พูดอ่ะก็ ความฝันความนึกเป้าหมายของผมคนเดียวมันก็ไปลงได้ ของผมไม่ได้เน้นการมีเป้าหมายส่วนตัว เพราะว่า ยังไงเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเราเป็นสัตว์อ่ะ สัตว์ส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์สังคมอยู่แล้ว ผมเน้นการเป็นสัตว์สังคมอ่ะ โอเคไหมครับมัน แนวคิดอาจจะไม่เหมือนกันเป้าหมายส่วนตัวผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยมีนะครับไม่ได้อยากเป็นอะไรเพราะว่า คือต้องไปดูว่า ผมศึกษาประวัติศาสตร์นะ อย่างเขาจะแย่งเป็นเจ้าเมืองหรือราชาเนี่ย เขาแบ่งพวกตีกันอ่ะตีกันแล้วคนที่แพ้นะกระเด็นกระดอนไปหมดเลยนะ บางทีเสียชีวิตกันเยอะมากแล้วก็เหลือเท่านี้ แล้วไอ้หน่อที่ขึ้นมาเนี่ยมันถือมาครองอำนาจเนี่ยเดี๋ยวก็แบ่งกันอีกพอแบ่งกันอีกก็ตีกันอีกแทนที่จะเจริญรุ่งเรืองก็ล่มสลายเนี่ยเป้าหมายส่วนตัวของเกมการแย่งชิงรูปแบบเดิมๆเรียนได้ที่หนึ่งเนี่ยอ่ะผมพูดตรงๆผมแบบ ผมไม่ได้ให้ค่าสารภาพตรงนี้แหละแต่ผมเชื่อว่าเฮ้ยถ้าคุณรู้ได้ว่าคนเราอ่ะ มันดีได้กว่าฟาดฟันแย่งกัน นะครับคนเรา ไปพัฒนาวิทยาการร่วมกันได้หลายหัวดีกว่าหัวเดียวไม่ต้องเก่งอ่ะแต่เราสนุกกันได้เราอยู่ด้วยกันได้ อ่ะไปทางนั้นมากกว่า ซึ่งแบบอะไรครับต้องมาคุยกัน อาจจะหลุดโลกนิดนึง หลุดจากวิถีเดิมๆนิดนึงซึ่ง ต้องให้อภัยนะครับ ต้องขอละการละเว้นโทษทั้งปวง แนวคิดอาจจะหลุดแต่ผมว่าไม่ได้บอกว่าหลุดแล้วบ้านะครับพอเราบอกหลุดเขาจะตีว่าบ้าอะไรประมาณนั้น มันไม่ใช่นะครับมันพ้นจากกรอบแบบเดิมๆมันเป็นรูปแบบใหม่ของการดำเนินชีวิต คือ เห็นปะ คือมันง่ายในการที่เราจะคิดว่า มันเหมือนกับฟุตบอลสนุกกับฟุตบอลเนี่ยมันง่ายกว่า ในการที่เราจะดูฟุตบอลเฉยๆติดตามข่าวสาร แต่รสชาติของฟุตบอลรูปแบบหนึ่งของคนที่เขาไปฝึกไปเหนื่อยจนเกิดเป็นนักฟุตบอลจริงๆนะครับ ลองนึกดูแล้วกันนะครับ แล้วเอาไป เติมเต็มเขาเรียกว่าการไปสร้างคุณค่าเชิงลึก ให้เกิดขึ้นกับตนเองก็คือมีของนั่นแหละนะครับ แน่นอนจุดแข็งจุดขายมีใจรักก็เติมเข้าไปนะครับแต่บางอย่างเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะทำแต่สิ่งที่มีใจรักแต่เลี้ยงตัวเองไม่ได้อันนี้ก็ต้องคิดโอเคไหมครับอ่ะลองดูครับลองดูวิดีโอนี้เนี่ยก็ถือว่าเอาไว้คุยกัน แต่ยืนยันว่ามันเป็นความเต็มใจยินดีเท่านั้น แล้วก็ อยากให้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับในคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ สบายๆนะครับผมเองก็เพิ่งเป็นเด็กที่เพิ่งรู้ ว่าเวลามันมีค่ามากคือหลังจากนี้รู้ว่าเวลามีค่าเพราะอะไรครับเราสามารถไปปลูกของได้ไงพี่เข้าใจป่ะจนเกิดของอ่ะนะครับทฤษฎีสู่การปฏิบัติแล้วบรรลุถึงเกิดขึ้นจริงอ่ะ ทฤษฎีนะ อยู่กับทฤษฎีมาทั้งชีวิตอยู่กับผิวเผินไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมเป็นเด็กนักเรียนเรียนแล้วไปกาข้อสอบมาทั้งชีวิต ผมก็เลยได้แค่นี้แหละอะไรประมาณนั้นอ่ะแสงมืดแล้วพอแค่นี้เนาะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับ รู้ว่าเวลามีค่าเพราะว่าเราไปเติมของก็คนไม่มีของอ่ะผมไม่มีของผมไม่มีทุนของนี่คือคุณสมบัติด้วยแล้วก็บริษัทจริงๆด้วยกิจการจริงๆด้วย รวมถึงไอ้เขาเรียกอะไรอะ เงินจริงๆด้วยทรัพยากรที่เรามีอยู่ด้วย ของนี่ก็คือพวกพ้องเราด้วย connection ด้วยนะครับผมเป็นคนไม่มีของเลยผมพูดตรงๆนี้แหละนะครับก็ เราจะปล่อยให้เวลาไหลไปโดยไม่เกิดของก็ได้ แต่เราจะเหนื่อยเราจะทุ่มเทเราจะจ่ายเวลาเพื่อให้เกิดของก็ได้นะครับอ่ะลองดูครับเห็นไหมผมไม่รู้มาก่อนนะ ทฤษฎีกับการเกิดของขึ้นมาจริงๆ ชีวิตเราเราเลือกได้ครับเนี่ยไม่อัดวิดีโอผมก็ไม่รู้ถูกต้องไหมล่ะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ